ว่าด้วยเรื่องของฟิลเตอร์ของ Fujifilm X100 6 เนี่ย ทุก X100 เนี่ยจะเป็นระบบเดียวกันเรื่องของฟิลเตอร์ โดยที่ X100 เดี๋ยวผมทำให้ดู X106 เนี่ย เวลาที่เขาออกมาจากกล่องนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือสิ่งที่ออกมาจากกล่องคือเขาจะมีฝา เลนส์ของเขา Fujifilm ตรงนี้ ฝาจะเป็นลักษณะนี้ ก็มีความแน่นหนาพอสมควรครับ ไม่ได้หลุดง่ายนะครับ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็คือกระจกเลย ไม่มีฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เราซื้อมาปุ๊บ บิดใส่เลยไม่ได้อีก ผมใช้ฟิลเตอร์อันนี้ B+W Made in เยอรมนีนะครับ แล้วถามว่า X100 เนี่ย เวลาเราจะใส่ฟิลเตอร์ทำอย่างไร คุณต้องซื้อตัวนี้มาครับ X100 Adapter Ring นะครับ ชื่อรุ่นเขาคืออันนี้ Adapter Ring มีหน้าตาแบบนี้ นี่คือ Adapter Ring เท่านั้นแบบนี้ เมื่อได้มาแล้วเนี่ย เราต้องถอด วงแหวน ของเลนส์ออกก่อน แล้วก็ใส่ Adapter Ring ที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเข้าไปแทน ก็จะหนาขึ้นมาสูงขึ้นมา แล้วตรงนี้ครับฟิลเตอร์ที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะมีเกลียวอยู่ จึงจะสามารถใส่เข้าไปได้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นฝาที่มากับกล้องเนี่ยครับ ใส่กับอันนี้ไม่ได้ มันไม่มีความฝืดไม่มีความหนึบ มันหลวม ผมก็เลยไปมีฝากล้อง 49 มิลลิเมตร เขาใช้ หน้ากล้องเนี่ยก็คือ 49 mm ครับ 49 มิลลิเมตร อันเนี้ยก็มีอยู่ เป็นของกล้องฟิล์มที่มีอยู่ ก็เอามาใช้ได้พอดี ก็เข้ากัน ตอนนี้ใช้แบบนี้อยู่ ไอตัววงแหวนหน้าเลนส์ก็เป็นแค่นี้ครับ ก็เก็บไว้ วันนี้ผมมีอยู่อีกแบบหนึ่งเลยจะมาพูดถึงให้ฟังพอดีเพิ่งไปได้ตัวนี้มาครับ ยี่ห้อนี้ HAOGE Hoge หรือฮวกสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะ Made in China อันนี้คือชื่อรุ่นครับ LUV X54 ตัวอักษรข้างหลังจะแตกต่างไปตามสีของตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก Cam Gadget World นะครับ ราคา 1,390 บาท ตัว Adapter Ring ของ Fuji เนี่ย บ้านเรารู้สึกจะขายกันอยู่ 1,000 บาท B บวก W เนี่ย อันนี้ผมก็ซื้อมาแถวแถว 1,300 1,400 ราคาจะอยู่แถวแถวเนี้ยครับ รวมแล้วทั้งเซตเนี่ย ไอที่ก้อนตรงเนี้ยที่จะต้องเพิ่มอีกเนี่ยก็ประมาณ 2,300 2,400 เลยทีเดียว แต่ตัวเนี้ย 1,390 ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ 1,390 มีชิ้นเดียวเลย เป็นแบบนี้ชิ้นเดียวเลยแล้วมีฟิลเตอร์มาให้เป็นฟิลเตอร์ UV ติดมาแล้วนะครับ เป็นโลหะ ดูดีทีเดียว เดี๋ยวผมให้ดูน้ำหนัก น้ำหนักคือ 26 กรัมเท่านั้น เดี๋ยวจะเทียบกันให้ดูครับ สมมุติว่าข้อดีของตัวนี้คือเขาใส่กับฝาเดิมได้ด้วย รวมแล้วเนี่ยก็คือ 40 กรัม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับกับเซตแรกที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือ Adapter Ring ของ Fuji รวมกับ ฟิลเตอร์ B บวก W และฝาพลาสติก เซตนี้เนี่ย 31 กรัม เบากว่า ข้อดีของเซตนี้ ข้อนี้แพงกว่า เซตนี้แพงกว่า แต่ว่ามีขนาดเบากว่าไอเซตใหม่นี่ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาครับสำหรับไอชุดฮวกเนี่ยง่ายเลยก็คือถอดเอาวงแหวนที่ติดมากับกล้องเนี่ยออก แล้วก็เอาที่ในแพ็กเกจนะครับ ใส่เข้าไปเลย เป็นโลหะเหมือนกัน ใส่เข้าไปก็จะได้หน้าตาแบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีฟิลเตอร์มาให้ข้างหน้านี้เลย เราก็จะสามารถใช้ฝาเดิมเราได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่เลยนะครับ ตอนที่เขาเป็นอย่างเงี้ย ผมโอเคนะ ผมว่ามันก็มันก็ อันนี้คือเป็นรีวิวเรื่องหน้าตาในความคิดผมนะ มันก็ดูเป็นอีกทรงหนึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เขามีสีที่เข้ากับ body 2สี แล้วก็มีเป็นแบบสีเขียว สีแดงอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่เขาใส่กับฝาปิดกล้อง 49 มิลลิเมตรไม่ได้ เพราะว่ามันจะกว้างกว่า เขาทำมาเพื่อฝาเดิมของตัวกล้อง แต่ว่าพอเวลามันเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนตัวผมรู้สึกมันแปลกๆ มันมีก้อนๆหนาๆ ส่วนตัวแล้วเลยกลับไปใช้อันเดิม เซตเดิม ก็คือใช้อันนี้เหมือนเดิม หน้าตามันรู้สึกว่า compact กว่า เบากว่า อันนี้เทียบให้ดูความสูงความหนาใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเลือกนะครับ เทียบกันกับเซตนี้ 1,390 ทีเดียวจบเลย แต่เซตเนี้ยรวมแล้วเนี่ยเหมือนแพงกว่าประมาณ 1,000 บาท ตัวของโฮเก้ฮวกอะไรเนี่ย ก็จะหนักกว่านิดหน่อย แต่ก็รู้สึกได้ครับ รู้สึกถึงน้ำหนัก เพราะว่าเขาก็ทำมาวัสดุเขาก็ทำมาดีทีเดียว ใช้งานได้ดีเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยถ้าสั่งจาก AliExpress จากจีนเนี่ย โดยตรงเลยจะประมาณ 800 กว่าบาทครับ แต่ถ้าสั่งที่ Cam Gadget เนี่ยที่บ้านเราเนี่ยก็เป็น 1,390 ฟรีส่ง ก็จะแพงขึ้นมาต่างกัน 600 ประมาณ 600 บาท แต่ไม่ต้องรอเป็นเดือน ไม่ต้องรอของนาน ได้ของเร็วมาก เขาส่งมารวดเร็วมากนะครับ แล้วเหมือนมีไม่เยอะแล้ว ลองเข้าไปดูกันแล้วกัน แล้วก็ลองเลือกดู อันนี้ทำมาให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเป็นข้อมูลครับ มีอะไรก็สอบถามกันมาได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ